ป่าใหญ่ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากำลังพาทุกคนมาดูช้างน้อยกลางป่าใหญ่นะคะ เราเห็นช้างแล้วค่ะ ใครจะไปเชื่อว่าในป่าในเขายังมีช้าง น้องโอจัดเลย ปิดให้น้องด้วยนะถ้าหันกล้องไปแล้วอ่ะนู่นๆช้างน้อยไม่เปิด <laughs> เอาอดเห็นช้างแล้วโอ้โหนู่น น้องอาย แกล้งน้องอ่ะเนี่ยเป็นน้ำตกเนี่ยเขาเดินมา ลงไป มาทางนี้เดี๋ยว เนี่ย
ที่นี่มีคนมาท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
มันก็มันเดี๋ยวมาเยอะนะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
ไม่เอากูเกรงใจ
ได้นะปกติคนจะมานั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป นี่คือน้ำตกเท่าที่รู้คือตรงนี้มันจะเป็นเขตระหว่างไทยเอ้ยระหว่างอุดรกับหนองคาย ห้ามเขาไปเขาบอกว่ามันเป็นหนองคายน้ำตกนี้มันมาจากหนองคายที่เรารู้เนาะที่เรารู้นะรู้มาแบบไม่รู้จริงหรือมั่วไม่รู้ นี่คือน้ำตก ทุกคนควรไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ มาแล้วเขาต้องไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะมันเป็นมุม
และเรานะฮะก็กำลังถึงทางทรหดนะครับ โอ้ my god
ลำบากมากครับ สนุกมากครับ
ก็ทางนี้นะฮะก็จะค่อนข้างลาดชัน ที่จะมีปัญหา อะไรร่วงอ่ะ โอเค ก็ลำบากหน่อยฮะ ทางที่จะขึ้นเขาเนี่ยนะก็ น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วไหม คิดว่าครึ่งทางยัง
ครึ่งทาง คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะทรหดขนาดนี้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยเป็นไงลงถ่ายรูปไม่มีใครถ่ายให้
ไม่มีใครถ่ายให้
ไม่มีใครถ่ายให้ครับ
แต่เราก็ถ่ายให้เขาหลายรูปแล้วนะ
เดี๋ยวเราส่งให้
คือว่า บนนี้นะฮะต้องบอกว่า ไม่มีสัญญาณไฟ ไม่มีสัญญาณไฟแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น วิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านจริงๆนะฮะ เราก็จะไปดูกันนะครับผมขออนุญาตเซฟแบตไว้ก่อนนะฮะตอนนี้แบตก็จะหมดแล้วนะครับไปก่อนบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนมาระหว่างรอ อันนี้เขาสำหรับคณะทัวร์ใช่ไหมคะแม่ ว่าชิมได้เกรงใจจังโอเอาปะ
เอาสิครับ
ไปลงไปหยิบ ชิมได้ ให้ดู